วันนี้ดาวเหนือจะมาขุดหากระดูกไดโนเสาร์ ขุดหากระดูกไดโนเสาร์เหรอคะ อ่ะขุดดูที่มีไหม
ได้แบ็คโฮหรือเปล่า
มีไหมมีไหม มีไหม
ขุดหากระดูกไดโนเสาร์ เป็นไง เจอไหม
อ๋อโอเค
เจอเสร็จก็ต้องเอาแปรงปัดให้เห็นกระดูกชัด
อ่าให้มันเห็นโครงที่โครงชัดๆเลย
ๆปัดปัดปัด ช่วยช่วยกัน โอ้ดูดิกระดูกไดโนเสาร์ทำไมเยอะจังเนี่ย กระดูกใหญ่มากเลยไหมลูก